สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับสวัสดีครับเด็กๆเชิญเด็กๆนั่งครับ วันนี้เห็นหลายคนสดใสร่าเริงถูกไหมไม่น่าเชื่อว่ามาเจอกันอีกทีตอนบ่ายเลยเมื่อเช้ากินข้าวยังลูก กินตอนเช้าก็กินกลางวันกินไหม ไหนใครไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันมีไหมครับ หรือเมื่อเช้าใครไม่ได้รับประทานอาหารเช้ายกมือ ทำไมไม่ทาน
ตื่นสายค่ะ
ตื่นสายไหนใครคนไหนยังไม่ทานบ้างยกมือลูกอันนี้ไม่ทานเป็นประจำหรือว่าวันนี้ฝนตกเลยตื่นสายหรือยังไง วันนี้ไม่ได้ทานแล้วปกติทานไหมลูกทานสำคัญไหม สำคัญเราเคยเรียนมาแล้วเรื่องของการรับประทานอาหาร ตั้งแต่ป สาม เรื่องของอาหารหลักห้าหมู่จำได้ไหมเรียกกับใคร ครูอะไรครูเจี๊ยบครูเจี๊ยบสอนว่าอาหารแบ่งออกเป็น ห้าหมู่เวลาเรารับประทานอาหารในห้าหมู่นี้เราต้องรับประทานอาหารให้ครบภายในกี่มื้อ สามมื้อมีมื้อไหนบ้าง เช้ากลางวันแล้วก็เย็น ครูเจี๊ยบได้บอกเราไหมว่ามื้อไหนสำคัญมากๆเลย อ้าวทำไมว่ามื้อเช้า ทำไมว่ามื้อเช้าเมื่อกี้ตอบก่อนเพื่อนเลยทำไมถึงครูเจี๊ยบถึงบอกว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุดเลยเพราะอะไร ไหนใครจะช่วยเพื่อนเร็วๆอ่ะเชิญครับเด็กชายแม็ก
เป็นพลังงานให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ครับ
เป็นพลังงานให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อ่าสิ่งมีชีวิตต้องการพลังงานในรูปแบบ ต่างๆอย่างมนุษย์เราต้องการพลังงานที่มาจาก อาหารเขาถึงให้เรากินอาหารเช้าเราลองนึกสภาพว่ามื้อสุดท้ายที่เรากินเนี่ยกินไปตอนก่อนนอนนึกภาพนะเรากินข้าวก่อนนอนบางคนกินตอนหกโมงเย็นบางคนกินตอนหนึ่งทุ่ม แล้วเราก็ ใช้พลังงานเหล่านั้นไปแล้วบางส่วน ในกระบวนการกว่าเราจะตื่นกว่าเราจะทำกิจกรรมฉะนั้นพลังงานในมื้อเย็นของเมื่อวานเนี่ยเราใช้ไปหมดแล้ว ดังนั้นเช้านี้ต้องเติมพลังงานเข้าไปใหม่ถูกไหมครับถ้าเราไม่ทานจะเกิดอะไรขึ้น หิวนี่ปันปันบอกหิว ไม่มีแรงอ่อนเพลีย เพราะอะไรเพราะร่างกายเราขาดพลังงาน ครูครับแบบนี้เรากินอาหารอะไรก็ได้ เราได้พลังงานหมดเลยไหมจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับจริงๆแล้วอาหารเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่ให้พลังงานและไม่ให้พลังงานสิ่งที่อยู่ในอาหารไหนใครรู้บ้างว่าเรียกว่าอะไร อ่ะเชิญเด็กชายติชิตอะไรนะลูกดังๆหน่อย สารอาหาร สารอาหารเยี่ยมยอดมากสารอาหารสารอาหารคือสิ่งที่อยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไป อ่ะแล้วถามว่าเราจะได้รับสารอาหารได้ยังไงอ่ะ เธอกินเข้าไปเธอทำยังไงเข้าปากไปแล้วสิ่งแรกที่ทำเคี้ยวการเคี้ยวมันคือการคล้ายๆการสับการตัดการฉีกใช่ไหมให้มีขนาดเล็กลงในร่างกายของเราจะมีกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่ากระบวนการย่อยอาหารครับมันจะทำให้อาหารเล็กลงพอเล็กลงแล้วทำไงต่อ อ่าเก่งมากลูกดูดซึมเข้าไปแล้วก็สารอาหารบางส่วนก็ไปเป็นพลังงานบางส่วนก็ช่วยให้เราเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงกันเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะครับกระบวนเรียนรู้เกี่ยวกับสารอาหารชนิดต่างๆแล้วคุณครูจะกลับมาถามอีกรอบ โอเคไหมเราจะกลับมาถามอีกรอบว่าสารอาหารมีกี่ประเภท โอเคนะแล้วแต่ละประเภทมีประโยชน์อย่างไรพร้อมยัง พร้อมยังเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะครับ วิดีทัศน์ นะเรื่องของสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหารซึ่งในส่วนของวิดีทัศน์นี้เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับคุณครูได้มีการอัปโหลดลงไปในสองแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแรกก็คือทาง โอ บี อี ซี Content Center ซึ่งเป็นคลังสื่อความรู้ที่คุณครูเคยบอกเด็กๆไปนะครับและอีก แพลตฟอร์มหนึ่งก็คือทาง YouTube โอเคนะพร้อมยังอ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมจ้า
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตอนสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหาร อ้าวสวัสดีครับเด็กๆพบกับพี่ใบบอนโรบอทอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องของสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหารครับ เด็กๆเคยอ่านเจอในหนังสือไหมครับว่าอาหารคืออะไร และสารอาหารคืออะไร พี่โรบอทลองสืบค้นในอินเทอร์เน็ตดูครับพบว่าอาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป เยอะแยะมากมายเลยครับสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายอย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกายสิ่งนี้เราจะเรียกว่าอาหารครับ อาหารที่เรากินนั้นมีอยู่กี่ประเภทกันนะ จากที่พี่โรบอทสืบค้นพบว่าอาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ครับ แบ่งออกเป็นหมู่ที่หนึ่งได้แก่เนื้อนมไข่และถั่วประเภทต่างๆครับ หมู่ที่สองคือข้าวแป้งเผือกมันอ้อยน้ำตาลและผลิตภัณฑ์จากแป้งครับ หมู่ที่สามได้แก่ผักชนิดต่างๆหมู่ที่สี่คือผลไม้ชนิดต่างๆครับ และสุดท้ายหมู่ที่ห้าไได้แก่ที่ผลิตจากพืชและสัตว์ครับ การที่เรารับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ก็เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบทั้งหกประเภท โดยแบ่งออกเป็น สารอาหารที่ให้พลังงาน ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันครับ สำหรับสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงาน คือ วิตามิน เกลือแร่ และน้ำ โดยที่สารอาหารทั้งหกประเภทนี้ มีประโยชน์แตกต่างกันครับเด็กๆ เราไปดูอันแรกกันเลย โปรตีน สามารถพบได้ในเนื้อ นม ไข่ ถั่วต่างๆ ประโยชน์คือให้พลังงานแก่ร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตครับ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต พบได้ในข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล และผลิตภัณฑ์จากแป้ง ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย รวมไปถึงสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายด้วยครับ ต่อไปเป็นประเภทไขมัน พบได้ทั้งในน้ำมันจากพืชและน้ำมันจากสัตว์ มีประโยชน์ให้พลังงานแก่ร่างกาย สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย และเป็นตัวละลายวิตามิน A D E และ K ครับ แต่มีข้อควรระวัง หากร่างกายได้รับไขมันมากเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้นะครับ ต่อไปเป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงาน แต่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆมากๆเลยครับ อันแรก คือวิตามิน พบได้ในอาหารทั่วไปหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆ ผักและอาหารหลายๆประเภท มีประโยชน์ให้ร่างกายทำงานปกติ สร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย และช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดี ตัวอย่างวิตามินครับ อย่างแรกคือวิตามินที่ละลายในไขมัน วิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาและบำรุงผิวพรรณ หากขาดอาจจะทำให้ผมร่วง ผิวหนังแห้ง เป็นสะเก็ด มีอาการตาบอดในที่มืดครับ วิตามิน บี ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง หากขาดจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า และอาจเป็นโรคกระดูกอ่อนได้ครับ วิตามิน อี ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ หากขาดอาจทำให้เป็นหมันและมีบุตรยาก วิตามิน เค ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว เพื่อห้ามเลือดที่ออกจากบาดแผล หากขาดจะทำให้เลือดแข็งตัวช้า และมีเลือดไหลไม่หยุดครับ ต่อไปเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ ยกตัวอย่างเช่น วิตามินบี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย หากขาดจะทำให้เลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวม เสี่ยงต่อ การเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดและเป็นหวัดง่ายนะครับ วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ และช่วยป้องกันโรคเหน็บชา หากขาดจะทำให้เป็นโรคเหน็บชาได้นะครับ วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก หากขาดจะทำให้ริมฝีปากแห้งและลิ้นแตกครับ วิตามิน บี สิบสอง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทให้เป็นไปอย่างปกติ ต่อไปเป็นสารอาหารประเภทเกลือแร่พบได้ในผักผลไม้และอาหารต่างๆ มีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายทำงานให้เป็นไปอย่างปกติและช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตมีสุขภาพดี ตัวอย่างเกลือแร่ที่เราควรรู้จัก แคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ฟอสฟอรัส ทำหน้าที่ร่วมกับแคลเซียมในการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือด หากขาดอาจจะทำให้เป็นโลหิตจางครับ ไอโอดีนช่วยควบคุมการเผาผลาญอาหารให้เกิดพลังงาน หากขาดอาจจะทำให้เป็นโรคคอพอกได้ครับ ต่อไปโซเดียมช่วยควบคุมสมดุลของน้ำภายนอกและภายในเซลล์ ฟลูออไรด์เป็นสารเคลือบฟันทำให้กระดูกและฟันมีความแข็งแรง สังกะสีช่วยควบคุมให้กระบวนการต่างๆในร่างกายดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ แมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบของเลือดและกระดูก มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อครับ สารอาหารต่อไปคือน้ำที่เราควรดื่มวันละ หกถึงแปด แก้ว ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย และช่วยในการขับถ่ายของเสียครับ หลังจากที่เด็กๆรู้แล้วว่าสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหารเป็นอย่างไร ก็อย่าลืมเช็คตัวเองนะครับ ว่ารับประทานอาหารถูกต้อง และได้สารอาหารครบถ้วนหรือเปล่า สำหรับในวันนี้หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหาร และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อ่ะโอเคและนั่นก็คือ สารอาหารและประโยชน์ของสารอาหารทีนี้จะถามแล้วนะจ๊ะ เอายังไงให้ครูสุ่มหรือเด็กๆจะยกมือตอบ ดีมากเดี๋ยวคุณครูสุ่มด้วยอะไรดีอะ วงล้อเหรอลูกเอาวงล้อหรือเอา อะไรนะ duck duck race โอเคงั้นเอา duck race นะกี่วินาทีดีลูก สิบ มีอะไรแล้วบ้างนะอ่ะช่วยคุณครูทวนหน่อยหนึ่งคาร์โบไฮเดรตสอง สาม และสี่ เกลือแร่ถูกไหมถูกต้องโอเคกดสตาร์ตต่อเลยเราจะหาผู้โชคดี ผู้โชคดีผู้โชคดีผู้โชคดี ดูมาดูใครใครใคร สิบเจ็ดใครลูกสิบเจ็ดโอ้เชิญเลยครับเชิญเลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยอันนี้คำถามสำคัญเลยนะ ตอบคุณครูให้เสียงดังฟังชัดให้ชื่นใจหน่อยเราพูดถึงพลังงาน ของอาหารเช้ามาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยงั้นครูถามหน่อย อาหารประเภทไหนที่ให้พลังงาน
คาร์โบไฮเดรต
ดังๆเลยลูกให้เพื่อน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
ไขมัน
ไขมัน อีกอันนึงอีกอันนึง เอาเต้นละมาพร้อม
อืม
อะไรอะไรถ้าไม่กินข้าวต้องกินอันนี้แทนก็ได้ไปร้านไปร้านหมูกระทะใช่ไหมกินเยอะๆพลังงานฟิตปังเลย
โปรตีน
อ่าโปรตีนถูกไหมลูกถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยขอบคุณมากเลยครับโอเคแสดงว่าสารอาหารที่ให้พลังงานตามที่เราดูพี่ใบบอลโรบอทใช่ไหมพี่บอลโรบอทบอกว่าสารอาหารที่ให้พลังงานคืออะไรลูก คืออะไรบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันแต่วิตามินเกลือแร่น้ำไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายขาดได้ไหมลูกไม่ได้อันนี้ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายเราเป็นยังไงแข็งแรงทีนี้ครูพูดถึงเรื่องอาหารมาตั้งแต่เช้า นะครับอันนี้เป็นแบบจำลองอาหารอ่ะล่วงไปแล้วหนึ่งชิ้นอันนี้เป็นโจ๊กโจ๊กหมูใส่กุ้งใส่ผักแล้วก็มีน้ำส้ม อันนี้เป็นแบบจำลองอาหารลูก เด็กๆมาช่วยวิเคราะห์หน่อย เรามาช่วยวิเคราะห์ช่วยคุณครูก่อนเป็นตัวอย่างแพทเทิร์นนี่อาหารเช้าครูกินเมื่อเช้านี่หลักฐานยังอยู่ว่ามีรอยกัดส้มอยู่ตรงนี้ ครูได้โปรตีน จากวัตถุดิบอะไร เอาเชิญเตชิน กุ้งอ่ามีกุ้งแล้วถูกต้องเนื้อกุ้ง
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูมีลูกชิ้นด้วยนะ มีหมึกด้วยเนี่ยอู้หลายใส่หลายอย่างมากเลย หมึกก็ได้โปรตีนอ่ะโอเคถูกต้องคาร์โบไฮเดรตล่ะคุณครูได้จากไหน
ข้าวต้มครับ
ข้าวอ่าไขมัน ไขมันลูก เออปกติข้าวต้มเขาต้องใส่อะไรด้วยนะ น้ำซุปอ่ามีไขมันจากน้ำซุปกระดูกหมูได้อยู่นิดๆหน่อยๆลูกชิ้นก็ถ้าสมมติเอาไปทอดก็จะได้ไขมันด้วยคุณเวลาเรากินข้าวต้มเราเคยสังเกตไหมเขาจะใส่อะไรเข้าไปด้วยนะ
ลูกชิ้น
เออกระเทียมเจียวไหนใครไม่ชอบกินกระเทียมเจียวบ้าง กลิ่นมันฉุนเหรอลูกเอามือลงแต่กระเทียมเจียวมีประโยชน์ตรงไหนลูกตรงที่การเจียวของมันมีไขมันใช่ไหมครับไขมันช่วยละลายอะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอ่ะ อ่าละลายวิตามินอะไรบ้าง A D E K เก่งมากต่อมา โปรตีนไปแล้วคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตไปแล้วไขมันไปแล้ววิตามินได้จากไหน ผักมีอะไรอีกเนี่ย น้ำส้มเกลือแร่ ก็ผักใช่ไหมน้ำซุปเครื่องปรุงอย่างนี้เป็นต้นน้ำล่ะ น้ำส้มมีน้ำไหมครับมีในโจ๊กมีน้ำไหมมีแล้วเราต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ อ๋อหกถึงแปดแก้วนะครับแล้วแต่ลักษณะการทำใช้กิจกรรมในร่างกายถ้าเราเสียเหงื่อเยอะก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆโอเคนี่คืออาหารเช้าของคุณครูอ่ะทีนี้เด็กๆครับเดี๋ยวเด็กๆนั่งเป็นคู่อยู่แล้วคุณครูจะให้ทำกิจกรรมร่วมกัน หนึ่งคนหนึ่งใบนะ หนึ่งคนหนึ่งใบแต่ให้ช่วยกันคิดด้านบนลูกคุณครูแบ่งเป็นสองตอนตอนแรกเกี่ยวกับสารอาหาร ลองเอาอาหารเช้าของเรามาจับเขียนแค่ชื่อนะครับอาหารเช้าเช่นคุณครูกินโจ๊กหมูน้ำส้มบวกน้ำส้มครูกินโจ๊กหมูบวกน้ำส้มเสร็จแล้วคุณครู ก็แสดงเรียกว่าจัดกระทำข้อมูลออกมาว่า ในอาหารของครูนี้ ในที่เราที่เราทุกคนรับประทานมีสารอาหารครบหกอย่างไหมแล้วสารอาหารแต่ละอย่างอยู่ในวัตถุดิบอะไร ต่อมาข้างล่างลูก บอกประโยชน์สิว่าไอ้วัตถุดิบเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร โอเคไหมแต่ละอย่างเนาะคุณครูขอจิตอาสาหนึ่งคนลูกโอเคครับสองคนช่วยกันได้อ่ะสามคนได้เลยมาลูกมากี่โมงอ่ะกี่นาทียกมือ กี่นาทีนะลูกเตชินว่าถ้ากี่นาทีนะครับ ห้านาทีโอเคเชิญลงมือทำห้านาทีเจ็ดเจ็ดเตชินบอกเจ็ดเอาห้านาทีพอห้านาทีพอเริ่ม ไม่ต้องวาดรูปนะบางคนจะแสดง ศักยภาพในการวาดภาพมาส่งคุณครูอย่างสวยงามนะ เขียนแค่ชื่อพอครับ อ่ะเด็กๆเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยัง ไหนใครยังไม่เสร็จลูกไหนไม่มีนะทุกคนเสร็จหมดแล้วทีนี้เมนูอาหารของเรานะครับอ่ะอย่างของของใครดียกตัวอย่างสักหนึ่งคนไหนใครจะบอกคุณครูอ่ะโอเคมามอนมามอนกินอะไรลูก
ซุปไก่
ซุปไก่เป็นซุปไก่แบบซุปที่มันมีเนื้อไก่มีข้าวด้วยไหมมีด้วยอ่ะได้โปรตีนจากอะไรของหนูที่หนูเขียน
ไก่ครับ
จากเนื้อไก่คาร์โบไฮเดรตจากอะไรลูก
ข้าว
ข้าวมีน้ำไหมมีครบหกอย่างนะเนี่ยอ่ะมีใครจะบอกตรงไหนอีกมีใครเพิ่มเติมไหมคะอ่ะของเรากินอะไรไปลูก เลยขอบคุณครับ มาลูกโอเค พร้อมยังกดสตาร์ทแล้วหลบทางให้เพื่อนเชียร์หน่อย ปันเลขที่เท่าไหร่ลูก
สิบสองครับ
สิบสองเอาแล้วเอาแล้ว ใครอ๋อเลขที่เจ็ดไหนเลขที่เจ็ด ยืนขอบคุณปันครับเชิญเลขที่เจ็ดลูกเชิญเลขที่เจ็ดตรงนั้นแหละเอาพูดตรงนี้ พูดตรงนี้ฟังทุกคนฟัง เชิญเด็กชายปัทวี บอกประโยชน์ของโปรตีนที่เราเขียนลงไปโปรตีนประโยชน์คือ
โปรตีนประโยชน์คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และเป็นพลังงานของร่างกายครับ
ถูกไหมลูก อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปใครจะมากดอีกมีไหมอ้าวเชิญเชิญสาธุขอให้โดนเลขที่ตัวเอง นะครับแต่ก่อนที่จะเอาไปประยุกต์ใช้จริงๆเนี่ยอยากให้เด็กๆสะท้อนให้คุณหน่อยว่าเด็กๆเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ สารอาหารมากน้อยเพียงใดเด็กโทรศัพท์อยู่ที่ตัวไหมลูก อ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์แบบทดสอบนะครับลิงก์แบบทดสอบเกี่ยวกับสารอาหารและระบบย่อยอาหารให้กับเด็กๆโอเคนะ ยี่สิบข้อนะโอเคนะครับยี่สิบข้อตั้งใจทำพร้อมไหม พร้อมนะลิงก์อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วนะพร้อมไหมลูก เออเสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะดูคะแนนดูคะแนนบางครูเห็นมีคนได้เต็มเยอะอยู่ ไหนใครได้สิบสี่คะแนนขึ้นไปยกมือ สิบสี่คะแนนเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากแสดงว่าเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสารอาหารแล้วก็ประโยชน์ของสารอาหารดีแล้วนะครับคุณครูอยากจะฝากไว้นิดนึงอยากให้เด็กๆนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ลูก ไปใช้ประโยชน์เฉพาะตัวเราทำให้ดีเลือกรับประทานอาหารให้ดีแต่เราอยู่ที่บ้านเราอยู่กับใครลูก บางคนอยู่กับพ่อแม่บางคนอยู่กับปู่ย่าตายายบางคนอยู่กับน้องมีน้องบางคนอยู่กับพี่บางครั้งคุณพ่อคุณแม่เราก็อาจจะรับประทานอาหารหรือเลือกอาหารให้กับเราที่ที่อาจจะง่ายๆถูกไหมเป็นอาหารง่ายๆที่เน้นความรวดเร็วแต่ มันได้รับสารอาหารได้ไม่ ไม่ครบหรือไม่เหมาะสมเราก็อาจจะมีการแบบ ใช้ความออดอ้อนของเราคุณแม่วันนี้หนูอยากลองกินสลัดผักอ่า create เมนูใหม่ๆที่จะช่วยให้เราได้รับสารอาหาร ครบถ้วนโอเคไหมครับโอเคไหมมีใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนวันนี้ไหมครับ เชิญครับ
น้ำอัดลมจะมีพลังงานไหมครับ
อ่าเยี่ยมยอดมากเป็นคำถามที่น่าสนใจมากน้ำอัดลมเรามองก่อนน้ำอัดลมมีอะไรบ้าง มีน้ำมีสารอาหารไหมมีเมื่อกี้เพื่อนถามว่าน้ำอัดลมมีพลังงานไหมในน้ำอัดลมรสชาติเป็นยังไงที่รัก หวานจำได้ไหมรสชาติหวาน มีอะไรอยู่ น้ำตาลแล้วจำได้หรือเปล่าอาหารหลักห้าหมู่น้ำตาลจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับข้าวแป้งเผือกมันซึ่งให้ คาร์โบไฮเดรตฉะนั้นคำถามของเพื่อนที่บอกว่า น้ำอัดลมให้พลังงานไหมคำตอบคือให้พลังงานแต่สิ่งหนึ่งคือน้ำอัดลมก็ไม่ดีต่อสุขภาพถูกไหมครับถ้าเราดื่มในปริมาณมากๆน้ำตาลก็ส่งผลให้อ้วนได้แล้วก็ตัวน้ำอัดลมเองก็ไม่ดีต่อร่างกายของเราเช่นเดียวกัน โอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหมลูก ไม่มีงั้น พบกันใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อยอดความรู้ตรงนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเนื่องกับเรื่องของระบบย่อยอาหารโอเคนะครับอ่ะหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ